สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องพามารีวิวนะครับรถแม็คโครเข้าใหม่ครับ รถขุดฮิตาชินะครับวันนี้เป็นขนาด สิบสอง ตันนะครับเป็น HITACHI ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สาม นะครับ นี่วันนี้มาคู่กับ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับผม อ่ะวันนี้เราพามารีวิวนะครับตัว แซด เอ็กซ์ รุ่น สาม นะครับ อ่ะมาดูเนื้อตัวนะครับตัวนี้สเปคนะครับก็จะเป็นรุ่นแท็กใหญ่นะครับแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ อ่าสภาพสวยๆนะครับ เดินดูรอบๆตัวกันก่อนนะครับ แท็กใหญ่สวยงามมากครับตัวนี้รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ปีผลิตอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบสอง เลยนะ อ่าสภาพปั๊มแห้งนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับผม ครับรถเก่านอกนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในประเทศไทย นะครับแท็กใหญ่นะครับน่าใช้มาก นะครับ อ่ามาดูช่วงล่างครับ ครับสภาพสวยเลยนะครับผมสเปคดี โอ้ตัวนี้มีเปลือกหุ้มสายมาด้วยนะครับ เนี่ยญี่ปุ่นรักษาดีมากเลย ปึ๊บ นะครับสภาพสวยแห้งๆเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับสนใจก็ลองมาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ ครับตัวนี้เครื่องยนต์ก็จะเป็น อีซูซุ นะครับ สี่สูบมีเทอร์โบครับเครื่องดีเซลนะ ครับบุ้งกี่ตัวนี้เป็นแบบห้าฟันนะครับ งานก็จะเป็นงานเบาๆครับตัก ไม่ได้ขุดอะไรรุนแรงนะครับตัวนี้ มีตะขอด้วยนะครับตะขอยกขอ บุ้งกี่เดิมสวยมาก โอเคครับ ดูอีกฝั่งครับนี่หัวเก่งนะครับ ก็คือสวยเลยนะครับสีเดิมๆนะครับ อ่ามีติดด้านหลังมีกล้องหลังด้วยนะครับผม นี่ครับนำเข้าโดยไทยทรงพลนะครับแหลมฉบัง Made in Japan นะครับ นะครับหม้อน้ำรังผึ้งสวยๆเลยอ่ามีตัวปรับสลับ control ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมข้างในกันนะครับ นี่ภายใน โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ อ่าเบาะเนี่ยไม่ได้ขาดนะครับ ก็คือ ป้องกันนะครับ เบาะเดิมเปื้อนนะครับ เป็นพลาสติกหุ้มนะครับ อ่าคือมีแอร์นะครับ นี่ cab นะครับ ช่วง cab เขา โอ้ตัวนี้ดูแลดีนะครับ ก็มี checklist เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองตลอดเวลานะครับ ก็มั่นใจครับ ก็เป็นรถญี่ปุ่นแท้ๆนะครับผม หน้าจอนะครับตัวนี้ มีกล้องหลังนะครับ นี่ สวยเลยครับ ก็จะเป็นจอสีนะครับ เดี๋ยวเราเร่งสักครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่ครึ่งหนึ่ง ทดสอบนะครับ นี่ control เป็น Cat นะครับผม อ่าปึ๊บ ปึ๊บ นี่เร่งแค่ครึ่งเดียวนะครับ งานไวมาก ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง กดตัวนะครับ test ปั๊มยกนะครับผม ปึ๊บ โอเคครับปึ๊ดเลย แรงดีครับ อ่าทดสอบตัวเดินนะครับ อันนี้คือเดินคู่นะครับ ทีละข้างนะครับ โอเคนะครับ ปั๊มดีนะครับ โอเค อีกทีครับ ส่วนเลย หมุนติ้วนะครับ อ่า เวลาเดินนะครับ ด้านหลังนะครับ กล้องก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังทันทีเลย นี่นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมใช้เลย ครับ สนใจเครื่องจักรนำเข้ารถเก่าญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อต้อมเข้ามาได้นะครับ อ่ารถเช็คนอกครับ สภาพก็คือพร้อมใช้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องจักรแบบอื่นนะครับ นอกจากแมคโครเราก็มีจำหน่ายพวกรถตัก กระเช้าฮะ รถปูยาง รถเครนก็มีนะครับผม ครับ ยังไงถ้าชอบ Hitachi แซด เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ